ตามเลยตามเลยครับผม ผมกดเรียกนุกมาฮะเมื่อกี้ กระโดดยิงโอ้โหชิบหายแล้วนะครับ เฮ้ยดีนะที่มันกำลังจะสลบเนี่ยใช่ไหมโอ้มันกัดนุกผม ผมกระโดดลงมาสูงเกิน อะไรของมึงวะเนี่ย อ๋อมึงหันมากัดกูนะครับ โอ้กูตายแน่ๆเลยนะครับผม มาดิมาดิ โอเคผมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ AonglyTV เหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Mobile Brutal กันอีกแล้วนะผมนะซึ่งเมื่อวานนี่โอ้โหผมไปจับไอ้นี่ไอ้ Allosaurus นะมันวันนี้ต้องมาไขข้อสงสัยแล้วว่ะเพราะว่ามีน้องๆมาเม้นบอกว่าเหม็นเฉยเลยมาเม้นบอกว่าถ้าจับ3ตัวนี่มันจะมีเอฟเฟกต์สามารถหอนแล้วก็ทำเพิ่ม damage ได้โอ้โหแล้วก็มี skill ติดเลือดด้วยนะครับผมโอ้โหดู ซึ่งวันนี้พี่ก็ได้ทำการย้อน save กลับมาเพื่อที่จะจับมันอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า เมื่อวานนี้เราจับได้ตัวเดียวใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มันตายนะครับผมแล้วมันมีตัวมาตีมันตายนะไอ้กิฟฟินแถวนี้แหละนะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้นะพี่จะจับไป2ตัวนะครับผมนะอย่างที่พี่จะจับไปเมื่อวานนี่แหละนะครับแต่เมื่อวานนี้เสือกจับได้ตัวเดียวไงนะครับผมพี่ก็เลยย้อน save กลับมานะครับผมนะ เพื่อที่จะทำการจับใหม่นะครับผมนี่ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเค นี่ เดี๋ยวเราจะไปหากันอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะพอเราจับไอ้2ตัวนี้เสร็จนะแต่ว่าผมขอจากการเคลียร์พวกมนุษย์ท่านี้ก่อนไอ้เสือนี่ นี่ยิงทิ้งให้หมดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะมายุ่งเลย ชอบมายุ่งกับ เจ้าอัลโลเรานะครับพอมันนอนสลบอยู่อย่างเงี้ยมันจะมาแทะแทะแทะแล้วก็ตายเลยนะครับอัลโลผมเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาน้องมาดู skill เจ้าอัลโลกันนะครับผมนะว่าจับไป3ตัวแล้ว skill มันจะมีจริงไหมนะครับผมนะ น่าสนใจมานะครับผมนะเดี๋ยวเราทำการนอนกันเลยดีกว่านะครับ มาเลยหรือว่าผมจะรอให้มันตื่นเลยก็ได้นะแต่ที่จริงอ่ะ เดี๋ยวผมนอนเลยแล้วกัน มาดูซิว่าเราจะได้ไหม2ตัวนะครับผม โอเคตื่นมาแล้วนะครับผม ตื่นมาเป็นตอนกลางคืนแบบตอนดึกๆนะกี่โมงแล้ววะเนี่ยดูก่อน โอ้ตี 4นะครับพอดีตี 4พอดีเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูสัตว์กัน โอเคผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ2ตัวนะครับเป็นเลเวล584เหมือนกันเลยเพราะว่าไอ้2ตัวนี้มันเลเวลเท่ากันเลยฮะที่ผมเจอมานะ น้องๆย้อนกลับไปดูในคลิปจับอโลได้เลยนะครับผมนะโอเค มาเดี๋ยวทีนี้เราจะไปจับกันอีก2ตัวนะครับผมนะไม่ใช่เราจะไปจับกันอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะเพื่อให้มันเป็น3ตัวนะครับว่า มันจะได้แบบใช้ skill ได้นะครับผมนะนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ของเราเนี่ยมันตื่นแล้วนะครับมันตื่นแล้วมันกลายเป็น สัตว์เลี้ยงเราแล้วนะครับไม่ต้องกลัวมันนะครับผมนี่มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเราแล้วนะครับโอ้โหดูหน้ามันไอ้นี่แหละที่เราจับไปกันเมื่อวานนี่แหละนะฮะผมนะไอ้ตัวสีเขียวนี่แหละโอเคเดี๋ยวถ้าเช้าเมื่อไหร่เนี่ยผมจะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปเอายาคูณ10ก่อนครับพอดีถ้าเช้าพอดีผมก็จะไปภูเขาที่อื่นเลยนะครับผมนะจะได้แบบไปหาโลตัวที่3กันนะครับผมจะได้จับมาเป็น3พี่น้องนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอมันเช้าก่อนนะครับผมจะกลับไปเอา ยาคูณ10ด้วยเลยอีกป๋องหนึ่งนะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็ได้มาเจอเจ้าอันโลตัวที่3ที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหเลเวลแม่งดูเลเวลมันก่อนดูเลเวลมันก่อนซูมซูมซูมเลเวล435ฮะโอ้โหเลือดอยู่ที่ 9,000 ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหค่าสลบอยู่ที่ 30,000 ฮะ 30,000 กว่าเลยแหละนะครับผมนี่ เอ้ยไม่ใช่เกือบ 30,000 ฮะ 27,000 นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการจับกันเลยดีกว่าฮะ ไม่ไงยิงแม่มเลยนะครับผมไม่มีตัวอะไรมาแทงด้วยดิ ยืนยิงตรงภูเขานี่เลยนะครับ ผมเจอมันตรงภูเขา ภูเขาอะไรไม่ได้ภูเขาปลาแดงอ่ะนะทุกคนนะ นี่โอ้โหยิงหางยิงหางเหมือนเดิมมายิงหางเหมือนเดิม ไป ยิงกันยาวๆโอ้ยติดหินโอ้โหลูกกระสุนมันติดหินนะครับ ถ้ายิงตรงหัวได้จะดีมากครับแต่ว่ามันจะติดหินนั่นแหละฮะ โอ้จะไปไหนแล้ววะน่ะจะไปไหนวะน่ะนะครับ ลงไปนู่นแล้วนะครับผมมันลงไปนู่นแล้ว อันนี้มันหลอกเรานะครับผมนะที่จริงมันก็จะวิ่งขึ้นมาเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ แต่ว่ามันวิ่งขึ้นมาไม่ได้อะดิปัญหานะครับผมนะเพราะมันวิ่งลงไปแล้วนะครับมันติดหินมันขึ้นมาไม่ได้นะครับ งั้นก็ดีเลยนะครับผมนะแถวไหนวะตรงไหนอ๋อตรงนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู เอ้ยตกอีกแล้วโอ้โหเกือบกูแตกอีกแล้วนะครับ part ก่อนก็อย่างนี้เลยนะครับผมนะ จับไอ้ตัวนี้แม่งอยากปั่นเลยฮะโอเคตรงนี้มันน่าจะขึ้นมาไม่ได้ฮะตรงเนี้ย ใช่ไหม ถ้าขึ้นมาไม่ได้ก็ดีเลยจะได้จับมันเลยนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย วิ่งยั้งปั่นฮะนี่เอาติดหินลูกกระสุนติดหิน โอเคน่าจะติดแล้วเขาน่าจะติดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยิงเขารัวๆเลย มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนโอเคยิงเข้าหัวเลยครับผมยิงเข้าหัวเลย เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีแล้วนะครับแป๊บเดียวมันก็สลบแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งตามมันเลยนะทีเนี้ย โดนไหมเนี่ย โอ้ยไปแล้วมันไปแล้วนะครับผมไปแล้ว ตามเลยตามเลยครับผม ผมกดเรียกนุกมาฮะเมื่อกี้ กระโดดยิงโอ้โหชิบหายแล้วนะครับ เฮ้ยดีนะที่มันกำลังจะสลบเนี่ยใช่ไหมโอ้มันกัดนุกผม ผมกระโดดลงมาสูงเกิน อะไรของมึงวะเนี่ย อ๋อมึงหันมากัดกูนะครับ โอ้กูตายแน่ๆเลยนะครับผม มาดิมาดิใส่กันเลยมึงกับกูเนี่ยกูมีเกาะกูมีเกาะกูมีเกาะตีบวก10นะเว้ย กูมีเกาะตีบวก10เอ้ย กูมีเกาะตีบวก10อ้าวกัดไม่โดนเหรอ โอเคกัดไม่โดนนะครับเฮ้ยโคตรเอากัดไม่โดนฮะ ผมแม่งโคตรโชคดีว่ะทุกคนนี่ ยิงฟรีเลยทีนี้นะครับ อุ้ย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 แมงป่องก็พอแมงป่องฮะ แมงป่องก็มานะครับผมเสือก็มีแถวนี้ เยอะจริงนะครับ เอาไปกัดกับเสือแล้วนะครับผม นะครับผมยิงให้แมงป่องมันสลบไปเลย เล็งฮึบ เอ้าโอ้โหมันขยับฮะ มันชอบขยับไวมากนะครับผมไอตัวนี้ เดี๋ยวค่าสลบมึงลดนะเนี่ย โอเคโดนนะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่จับยากอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ากีก้ายังจับง่ายกว่าแม่งอีกนะครับผม เฮ้ย มานี่เลย ยิงไม่สลบสักทีนะครับผม เดี๋ยวขอจอดนุกก่อน จอดก่อนไอ้หนู ลงจอดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวตามเข้าไปก่อนนะครับ เขาวิ่งไปนู่นแล้วนะครับผม ดูว่าเขาจะสลบอยู่ตรงไหนฮะ ตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาติดตรงมุมไหนเราก็ยิงนะครับ เป็นไงล่ะมึง มึงวิ่งไปเจอเสือ ติดไม้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ติดไม้เหรอ เอาไงเอาไงครับผมเอาไง ถ้าผมวิ่งเนี่ยผมตกภูเขาผมตายหาแน่นอนนะครับหรือว่าถ้ามีทันระเบิดมากัดผมก็โอ้โหปีนก้อนหินไปเลยเหรอวะน่า เฮ้ย โหดเกินโอ้โหมันปีนก้อนหินไปเลยฮะ ยังอย่างเอานะครับผม โดนโดนโดนนะครับ เฮ้ย ยิงติดแล้วมึงติดแล้วมึง งานเข้าแล้วโอ้โหสลบนะครับผมโอเคฮะ โอเคผมนี่สลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะเจ้าอัลโลซอรัสของผมฮะ แม่ตอนนี้ผมกระโดดไม่ได้นะฮะมันสลบไปแล้ว ผมเลือดน้อยไงนะครับผมเดี๋ยวผมกลัวถ้าระเบิดแถวนี้มาว่ะ มาเดี๋ยวผมขอ save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผมจะไปหาเนื้อน่องมาด้วยนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ไปหาเนื้อน่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหได้มาเยอะเลยเพราะว่าอาเจนแถวนี้มันเยอะฮะผมฆ่าอาเจนเอานะครับข้างหน้ามีไอ้ตุ่นอยู่ด้วยฮะที่ผมไปสำรวจมานะครับโอเคใส่เนื้อน่องไปเลย กินคำละ16ฮะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันโหดมากนะครับ เลเวลมัน400เลยนะครับผมนะถ้าแบบเราจับไปเนี่ยเลเวลมัน600แน่นอนนะครับ600 up แน่นอนนะครับผมนะ taming ไม่ลดนะดูนะ taming ยังไม่ลดเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะทำบ้านอยู่ตรงนี้เลยด้วยกันเผื่อตายนะครับ บ้านเราก็เตรียมมาแล้ว จะกลัวอะไรนี่ บ้านเราก็เตรียมมาแล้วจะกลัวอะไรวะนะครับผม ฮึบโอเค นี่สร้างบ้านโอ้โหวางผิดด้วยอย่างเอา นี่วางผิดแล้วก็สามารถเอาคืนมาได้ โคตรโหดนะครับ โอเค วางหลังคาด้วย มันแหลกฮะมันเล่นยากนิดนึงฮะมันช้าที่จริงมือผมเนี่ยกดไปไวมากถ้าผมไปกดไวกว่ามันเนี่ยมันจะไปอย่างอื่นเลยฮะผมนะ แบบมันหน้าจอมันรวนอะไรเงี้ยนะครับ จัดมาเลย นี่ได้บ้านมาแล้วนะครับผมนะทีนี้เราก็ไปตายแล้วก็ไปนอนได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะหาที่ตายแล้วกันนะครับแล้วก็มานอนตรงนี้นะครับผม ฮึบโอเค ตายแล้วนะครับแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็ตื่นนะครับผม นี่ ทำการกดไปที่เตียงนอนนะครับผมแล้วก็นอนนะครับ ตรงที่เราสร้างบ้านมานี่แหละนะครับผมโอเค นอนเลยฮะ เดี๋ยวออกมาเนี่ยดูว่ามันจะตื่นหรือเปล่านะครับผมโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นตอนค่ำๆนะครับ อ้าวโอ้โหตื่นแล้วนะผมนะนี่เป็นเรื่อง652นะครับผมเลือดอยู่ที่ 13,000 โอ้โห เฮ้ยโหดมากนะครับผมนะใส่อานให้เขาไปเลยนะครับผมนี่ โอ้โหสัตว์ผมเต็มเรียบร้อยฮะ สัตว์เต็ม40ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไป unclaim พวกสัตว์ที่แบบเล็กๆแล้วนะครับ นี่ damage ก็จะเกือบ1,000โอ้โห โหดกว่าไอ้ตัวแบบที่เราไปจับกันเมื่อวานนี้เยอะมากนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วล่ะนะครับผมนะเพราะว่าเลเวลเขาโหดขนาดนี้นะครับเป็นติด top นะครับอยู่แล้วนะครับในเกมนี้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปแล้วก็ request ทั้ง3ตัวมาอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันว่ามันจะติด skill หรือเปล่านะครับผมโอเคผมตอนนี้ทุกคนผมก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนี่บ้านหลังนี้นี่เองครับบ้านที่ผมสอนสร้างไปใน part นู้นนะครับ นี่เจ้าอันโลผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนู่นนะเป็นตัวที่3ตัวนะครับผมไม่ใช่เป็นตัวที่อันหนึ่งนี่หว่า บ้าแล้วเนี่ยพูดอะไรของกูวะเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นคู่กันเลยฮะแบบ3พี่น้องเลยนะครับผมนะ เนี่ยมันก็มีออร่าขึ้นมาด้วยนะครับพออยู่3ตัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินออกไปไกลๆแล้วกันนะครับมันจะอยู่ไหมเนี่ยออร่ามันเนี่ยมันจะขึ้นข้างบนขวามือด้วยนะครับเป็นอะไรวะเนี่ยเพก ลันเดอร์อะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหมเนี่ยมันอ่านอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะมีแบบนี้นะครับมันจะมีควันขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองกด3นิ้วดูฮะ อุ้ยคำรามได้ด้วย คำรามได้ด้วยนะครับทีนี้แต่ก่อนกด3นิ้วไม่มีอะไรฮะตัวนี้คำรามเลยแล้วเนี่ยคำรามนะครับผม เฮ้ยไอ้คาโปไอ้คาโปใจเย็นใจเย็นไอ้คาโปพี่ขอรีวิวก่อนพี่ขอรีวิวก่อนโอเคโอ้โหกัดแรงขึ้นมาก มันติด skill เลือดไหลด้วยนี่หว่านะครับเดี๋ยวเลื่อนขึ้นบนดิ เลื่อนขึ้นบนมีอะไรวะเนี่ยกัดนะครับเลื่อนขึ้นบนก็เป็นการกัดหรือว่าเลื่อนลงล่าง ก็คำรามมาไอ้สองตัวข้างหลังมันก็คำรามด้วยนะครับ เฮ้ย ขอร้องหน่อย เลื่อนขึ้นข้างบน อ้าว ไอ้กบเลื่อนลงล่างอ๋อคำรามเลื่อนลงล่างเอ้ยตรงนู้นก็คำรามด้วยนะครับ นี่กัดโอ้โห กัดกบทีเดียวตายนะครับผม นี่ กัดกบกัดกบเป็นไงเป็นไงล่ะมึงนะครับเพื่อนมาช่วยกูดิเพื่อน เพื่อนมาช่วยกูดิ เอาไงวะเอาไงวะนะครับผม แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอตั้งค่ามันแป๊บนึงฮะเพื่อที่จะให้มันเดินมานะครับผม ไอ้นี่ผมขอปรับเป็น passive แล้วกันในตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะปรับเป็น neutral นะครับผมนะแล้วก็ปรับตามมานี่เป็น robust เลยนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะครับผม ปรับเป็น neutral นะครับปรับยังไงวะเนี่ยโอ้ลืมกดอย่างนี้ นี่ปรับเป็น robust ด้วยนะครับจะได้ตามมาใกล้ๆนะครับผม นี่อันนี้ก็ปรับตามมานะครับผม โอเค มาทีนี้เราขี่ไปเล่นกัน เราไปหากัดบอนโต้กันดีกว่านะครับทุกคน เราไปกัดบอนโต้กันดีกว่าเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะบอนโต้อยู่ข้างบนเนี้ย นี่อัลโล3ตัวฮะ the gang นะครับผม มาตามมาไอ้หนูตามมา โอ้โหมันวิ่งตามมาข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการคำรามแล้วก็กัดกินเจ้าบอนโต้พวกนี้นะครับ นี่เลื่อนลงล่างเนี่ยคำรามเนี่ยนะครับ เฮ้ยไอ้หนูนั่นคำรามดิไอ้หนู ดิเดี๋ยวลองกัดขึ้นบนดูฮะกัดขึ้นบนมันจะติด skill เลือดไหลหรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ยโอเคครับเลือดไหลจริงด้วยฮะดูเลือดบอนโต้ฮะเลือดลงเป็นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงนะครับผมนั่นนี่กัดไปเลยฮะทีนี้ โอ้โห โคตรโกงนะครับผมโคตรโกง มาสามตัวสามพี่น้องสามพี่น้องเจอกับบอนโต้หน่อยเป็นไงกัดเลือดไหลเลือดขึ้นบนครับผมนะเป็นการกัดเลือดไหลนะทุกคน เฮ้ย อันนี้มันกัดแรงชิบหายเลยนะครับ กัด โอ้มันเล่นโหดกว่าทีเล็กอีกนะเนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยนะครับเล่นมันมากอย่างกับกีก้าเลยนะครับทุกคนนะ นี่ แป๊บเดียว เฮ้ยเดี๋ยวกัดพวกนี้เลือดไหลได้ไหมเนี่ยกัดพวกเนี้ย กัดเลือดไหลกัดเลือดไหลโอ้โหเลือดไม่ไหลฮะเลือดหมดตายเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเจ๋งมาก สุดยอดนะครับผมนะดูงี้ผมเล่นตั้งนานก็ดีแล้วนะครับผมไอ้นี่แม่ มันมีตัวอย่างนี้ด้วย กัดเลือดไหลดูเลือดดูเลือดดูเลือดมันไหลลงแบบปุ๊บปุ๊บ1 2 3 4 5นะครับผมไหลลงทีละนิดนะครับ ถ้าเรากัดเพิ่มไปเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวตายนะครับผม เนี่ย แต่ผมอยากลองกับไททันมากเลยว่ะทุกคนไททันมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไททันมันเกิดตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ไปหาไททันไว้ด้วยดินะครับ ถ้าแบบมันฆ่าไททันได้นี่โอ้โหเวอร์มากนะ3ตัวเนี้ยจะบอกให้ เอาไงวะเอาไงวะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินหาไททันแถวนี้แหละนะครับแล้วก็ไปตีไททันกันนะครับทุกคน โอ้โหตามมาน้องๆ3ตัวฮะ โคตรโหดโคตรอันตรายฮะมาเฟียนะครับผมนะ ดูครับนี่มันตามมาฮะมันวิ่งตามมาไหมเอ้ยทำไมมันอยู่เฉยๆวะเนี่ย โอเคผมตอนนี้พวกเราสามสหายก็ได้วิ่งมาจนเจอเจ้าไททันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่จนที่เสาแดงนะครับผมวิ่งมาไกลมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มการ เลื่อนข้างล่างเพื่อทำการหอนนี่คำรามนะครับผมโอเคแล้วก็วิ่งไปใส่กับมันเลยนะครับ มา ไหนละไปไหนละ มาตามมาตามมาก่อนตามมาก่อนเดี๋ยวจะเริ่มแล้วเนี่ยเลื่อนขึ้นข้างบนครับเพื่อทำการกัดเลือดไหลฮะ เปิดเลยครับผมเปิดเลยฮะเอาเลยน้องๆเอาเลยเอาเลยจะไหวไหมเนี่ยนะครับผม3ตัวโอ้โหโดนมันถีบกระเด็นเลยฮะ โอ้เดี๋ยวลองดูฮะถ้าไม่ไหวก็ตายนะครับผมนี่เลื่อนข้างบนอีกครับผมกัดเลือดไหลฮะ นี่ผมจะเลื่อนขึ้นเครื่องบนรัวๆเลยนะครับ โอ้ดูมันกระทืบดูมันกระทืบ โอ้โหอัลโลผมตายไปแล้วครับตัวหนึ่งชิบหายแน่นอนนะครับ โอ้ตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆนะผมตายแน่ๆไหวไหมเนี่ยนะครับไหวไหมเนี่ยมันจะไหวไหมเนี่ยนะครับกัดเลือดไหลกัดเลือดไหล เอาแล้วผมอันโลผมตายไปตัวหนึ่งครับผมโอ้ยโคตรแรงถีบโคตรแรงนะครับ ยังไม่รู้จะไหวหรือเปล่าฮะ โอ้โหอันโลผมตายไปอีกแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งครับผมไม่ไหวแน่ๆผมว่าไม่ไหวแน่ๆนะครับ ใส่ให้มันสูศักดิ์ศรีให้มันสมศักดิ์ศรี ให้มันสมศักดิ์ศรีมานี่เลยโอ้โหกัดโอ้ยโอ้โหตายไปนะโลผมตายหมดแล้วนะครับสู้ไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยสรุปคือสู้ไม่ได้นะครับผมนะเขาทำกันยังไงวะเนี่ยไอ้3ตัวน่ะ มันสู้กันยังไงวะเนี่ยนะครับ สู้ไม่ได้เลยฮะ3ตัวตายหาหมดเลย เนี่ยตายเป็นบิดเบี้ยวอย่างนี้เลยนะครับผม <laughs> น่าสงสารแต่ที่จริงผม save ไว้แล้วนะครับผมไม่เป็นไรฮะถ้าเราย้อน save กลับไปมันก็ไม่ตายนะครับผม โอเคผมเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปเกม Ark Mobile หมุด Brutal ในวันนี้นะครับวันนี้พี่ก็พาน้องเขาไปจับเจ้าอโลนะครับผมนะเนี่ย Allosaurus นะครับผมมา3ตัวเพื่อทำการลองกับไททันนะสรุปคือไม่ไหวฮะ3ตัวเลเวลอย่างโหดเลยนะทุกคนนะไม่รู้ผมว่าผมทำผิดสูตรอะไรหรือเปล่าฮะแต่ว่าผม save ไว้แล้วล่ะนะครับน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับถ้าตายแล้วเราก็สามารถฟื้นคืนชีพเขาได้นะครับผมนะโดยการ resave กลับไปนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ขอตัวลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมนะ ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับโอ้แต่ท่านไปดูแล้ว